ครับสวัสดีครับ วันนี้ลุงโป๊ะพามา รับประทานอาหารเจนะครับนี้เป็น ของมีผู้ใจบุญนะครับ โรงทาน เลี้ยงอาหารเจนะฮะเป็นเวลา10 วันนะครับ อันนี้จะตั้งอยู่ที่ ปั๊มเอสโซ่นะฮะของอำเภอวัดสิงห์นะครับ ซึ่งจะ เปิด ให้รับประทานอาหารกันได้ตั้งแต่ 7:30 นนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณ 8-9 โมงก็จะหยุดแล้วก็จะมีช่วง 11 โมงอีกครั้งหนึ่งนะครับ 11 โมงอีกครั้งหนึ่งเราเข้าไปดูนะครับ นะอันนี้พอเช้าเสร็จคนก็เข้ามา เข้าคิวรอแล้วนะครับ กับข้าวก็ทำตลอดนะฮะ
ยาย อันนี้แกงป่ามะกอ เอาไหนจ๊ะ
มีทั้งรับประทานที่ นี่เลยนะฮะแล้วก็เอาใส่ถุงกลับบ้าน ทางนี้ทาง เจ้าภาพก็ไม่ได้ห่วงห้ามนะฮะมีถุงจัดการให้
ขออนุญาตครับผม
นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
เสื้อแดงครับ
วันหนึ่งก็มีกับข้าวหลายอย่าง นะครับ
นี่ก็ถุง
มีหมี่ซั่วนะครับ
อะไรจ๊ะ เสื้อแดงครับ ใครยกมีมา
ช่วยเขาหยิบก่อน เข้าแถวเลยค่ะ
เข้าแถวนะจ๊ะหนูขอร้อง
นู่นแถวอยู่นู้นเลย แถวปลายนู้นเลย
กับข้าวก็จะเริ่มทำกันตั้งแต่ประมาณตี 3นะฮะ ก็ลองถามแม่ครัวแล้วตั้งแต่ตี 3ถึง 2 ทุ่มนะฮะ
แกงเนาะป้า
กว่าจะเลิก
ถึง4 ทุ่มนะ
บางวันถึง4 ทุ่มเลยครับป้า
ทำกันตลอดทั้งวัน
ครับ เพราะว่าเวลา ตี 3ทำเสร็จก็มาเริ่ม
หนูเสร็จอันนี้ให้
ตัก
แล้วหนูเอาอะไรอีก
7 โมง 7 โมงครึ่งนะฮะ
พี่พัดเสื้อแดงมีอันนี้อะไร
เสร็จแล้วก็ต้องทำตอนเที่ยงอีกนะฮะตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็ ไม่ได้เลิกนะฮะก็ต้องเตรียมอาหารที่ไปทำวันเช้าวันรุ่งขึ้นอีกนะครับ นี่นะฮะคือความเสียสละนะของผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ
หาถุง
วันหนึ่งประมาณกี่หม้อครับ
สี่หม้อค่ะ
4 หม้อ
สี่หม้อ
ไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะฮะ
มีก็มีเพิ่มค่ะ
มีเพิ่มอีกเหรอ
ค่ะบางวันก็เพิ่ม
อ๋อ ครับ แต่ตอนกลางวันนะครับ
ค่ะกลางวันเราเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะเยอะมากเลยนี่ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานนี้ไม่เหลือสักชาม
กลางวันคนเยอะไหม ออกกลางวันเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารจานด่วนนะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นพวกราดหน้า
ออกเป็นราดหน้า
เป็นราดหน้าเมื่อวานนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ๋อ
บางวันก็สุกี้ เราจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ครับ
อันนี้อะไรคะ
กลางวันคนเยอะแบบนี้ไหม
ขอมีแล้วบอกเลย
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน
กลางวันตอนกี่โมงครับ
กลางวันก็5:30
11:30
11:30
ครับ
หมดก็ประมาณ บ่ายก็หมด
บ่าย ผู้ที่ ร่วมทำบุญนะฮะก็ รับประทานอาหารเจ
ถ้าไม่ได้ยินบอกดังๆนะจ๊ะ
นะฮะในช่วงเทศกาลเจ นะครับ
เดี๋ยวจะได้ต่อไปเรื่อยๆ
ของพี่สามคน
จ้าจ้าจ้านี่บอกด้านนี้เลยค่ะ จ้าได้เลยค่ะ
เอามาอีกถุงหนึ่ง
ถ้าไม่ได้ยินแล้วบอกดังๆได้เลย
นะคะ
หางแยกไปหน่อยนะคะถ้าเส้นหมี่ เออ
เนี่ยมือผัดหมี่คนหยิบหมี่
ถือหมี่ไป
ครับ อันนี้ก็
วันละสี่กระทะเนี่ย
ข้าวเยอะปะเยอะ
กินเยอะๆป้าเขียว
เหลือเยอะปะ
ข้าวยังเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่ใช่ไหมโอเค
นี่ไงหมี่ป้าเขียว
เพื่อนหุงอะไรมานะอะไรเพื่อนนะ ผัดแล้วเพื่อน
ป้าเขียวหมี่ไง
ผูกให้พี่หน่อยดิถุงมือมันหาย
มา เรา
เอายางรัดเลยดิพี่ เอายางรัด
อันนี้ผัดนี้ โอเคเพื่อน ผัดประกาศ เดี๋ยวให้ท่านลุก
อันนี้อาหารจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าทางนี้ก็จะทำตลอดนะครับ
เอาเพื่อนตายดิมึง ฉีกทิ้งดิ รอนะเพื่อนโอ้โหพอได้เพื่อน
วันนี้เป็นวันที่6เลยนะครับ ของอำเภอวัดสิงห์นี่ จะมีที่นี่ช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วง 11 โมง
ลุงบนสองอย่างเหรอ
นะฮะแล้วพอตอนเที่ยงก็จะมีที่ของมูลนิธินะฮะ
เอาหมี่ด้วยนะลุงบนนะแป๊บนึงนะ
แล้วก็ตอนช่วงเย็นก็จะเป็นของที่มูลนิธิอยู่ในตลาดนะครับก็จะมี2ที่นะครับ ก็ผู้ที่ ร่วมบุญที่ถือศีลนะฮะรับประทานอาหารเจก็จะ ค่อนข้างจะสบายหน่อยเพราะว่ามี2ที่มีทุกเวลาเลย นะครับ นะฮะ
เอาหมี่ใช่ไหมคะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเที่ยงนะตอน 11 โมง
คุณลุง ไม่ จ้า
ดูที่ว่า
ได้เลยจ้ะ
คนจะเยอะไหมนะครับ
อ๋อนี่ไง
ครับผมครับยังไงลุงโป๊ะสวัสดีก่อนครับ